อีลุงตุงนางอ่ะ แล้วอยู่ๆก็มีก็มีการแถลงแบบนี้โผล่ขึ้นมา ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราประเมินจากคำพูดของคุณลุงอย่างเดียวอ่ะมันไม่น่าพอ มันไม่น่าง่ายมันไม่น่าง่ายขนาดนั้นผมแค่อยากจะให้เฉลียวใจนิดนึงอ่า แต่ถ้าคุณลุงบอกว่า ยังไม่ลด ยังไม่ลดดอกยังคงอยู่อย่างน้อยกลางปีอย่างนี้นะกลางปีค่อยมาว่ากันประเด็นนี้ยังไม่ลด สามสี่ เดือนจากนี้ไม่ลด ถ้าตามความเป็นไปแล้ว ทองคำมีสิทธิ์ลงต่อ อ่าถ้าตามความเป็นไปแล้วนะทองคำมีสิทธิ์ลงต่อลงจาก สองพันสี่สิบ ไม่เกิน ห้าสิบ นี่แหละ นะครับจะลงต่อได้ถ้าถ้อยแถลง ที่จะออกวันพรุ่งนี้เป็นแบบนี้นะสามแนวทาง นะถ้าตอบแบบกำกวมผมว่าทองคำก็ยังเล่นอยู่โซน สองพัน เนี่ยแล้วคนที่คนที่ชอบเล่น swing trade ซื้อมาขายไปสั้นๆเนี่ยมาเล่นโซนนี้เลยนะครับมาเล่นโซนนี้เลย แต่ถ้ามีความชัดเจนว่าจะเริ่มมีการลดดอก เช่นตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป ให้เริ่มระแวง ว่าถ้าอยู่ๆราคาทองคำขึ้นไปก่อน ขึ้นไปจนทะลุ สองพันเจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นไป อาจจะเริ่มพิจารณาเทขายทำกำไรได้สำหรับคนที่ไล่ซื้อมาต่ำๆนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามีการจะ คงดอกต่อไปเรื่อยๆอย่างชัดเจนไปจนถึงอาทิเช่น กลางปีค่อยมาว่ากันเนี่ย ทองคำอาจจะลงจนหลุดโลได้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมผมถึงไม่มองเหมือนอีกด้านหนึ่งว่าทำไมผมตีความง่ายๆว่าเอ้ยเดี๋ยวคงดอก ทองคำอาจจะขึ้นก็ได้นี่ว่า ถูกไหมถ้าถามถ้าถามในมุมผมอะ ถ้ามองในเชิงเทคนิคอย่างที่บอก เราจะเห็นแนวรับสำคัญ สองพันสามสิบ อยู่ตรงนั้น ความหมายคือถ้า คุณลุงบอกว่าเฮ้ยจะมีการคงดอกอย่างต่อเนื่องไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันหลังกลางปี ถ้าสมมุติคุณลุงพูดแบบนี้นะ ทองคำต่อให้ลงมา มันก็จะมีคนซื้อในโซนราคา สองพันสามสิบ จนถึงโซน สองพัน อยู่ดี นั่นหมายความว่า ราคาทองคำจะลงโดยอัตโนมัติเอง อ่าแล้วก็จะมาสอดคล้องไปกับคำพูดของคุณลุงที่บอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องจะลดดอกเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันหลังกลางปีได้ไหม อ่าแล้วราคาทองอาจจะร่วงลงไปได้ร่วงไม่ใช่ร่วงจากปากคุณลุง ร่วงเพราะว่าคนฟังคุณลุงแล้วเอามาตัดสินใจ อ่าเฮ้ย ดูจากเชิงเทคนิคแล้วโอเคต่อให้แข็งต่อให้ยังไม่ลดดอกแต่ก็ยังมีแนวโน้มว่าจะลดอยู่ดีถูกไหมต่อให้คุณลุงจะเตะถ่วงไปก่อนเออเตะถ่วงไปก่อนเตะเตะถ่วงไปก่อนเดี๋ยวกลางปีค่อยมาว่ากันแต่ก็ยังมีความคาดหวังของนักลงทุนอยู่ถูกไหม ต่อให้คุณลุงเตะถ่วงนะเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคาดหวังว่าเดี๋ยวกลางปีค่อยมาคุยดังนั้นมันก็ยังมีแนวโน้มที่ว่าอาจจะยังคงอยู่ในสถานะลดดอกเมื่อใดก็ได้ อ่าถูกไหม นั่นหมายความว่าระหว่างที่ราคาลงมาเจอแนวรับสำคัญที่เดิมๆ สองพันสามสิบ สองพันยี่สิบห้า สองพันสิบ สองพันห้า พวกเนี้ยมันจะทำให้ราคาลงมาได้เพราะคนยังกล้าซื้อ อ่ามันก็จะกลับไปตอบโจทย์อีกมุมนึงเหมือนกันนะครับอันนี้คือสาม way สวัสดีสามสิบห้าท่านนะครับอ่าติดตามตลอดครับจากคุณครูครูเสิร์ชนะครับแล้วก็มีคุณเอกภพกดหนึ่งมานะครับเห็นด้วยกับที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะนะครับ ไหนใครที่เป็น เอฟ ซี ทาง TikTok เป็นหลักบ้างนะครับอ่าใครเป็น เอฟ ซี ทาง TikTok เป็นหลักบ้างนะครับผมไม่ได้ไม่ได้อัพคลิปลง TikTok เลยแต่คิดว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย ผมอาจจะมาเปิดไลฟ์ใน TikTok อยู่เรื่อยๆนะยังไงอาจจะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งมารู้จักกัน สรุป เผื่อใครที่มาไม่ฟังมามา มาไม่ฟังมาฟังช่วงต้นไม่ทันนะครับพรุ่งนี้ คุณลุงเจอโรมพาวเวลหรือประธานเฟด ที่บรรดานักลงทุนต่างๆ ให้ความสำคัญกับเขาเนี่ยจะไปออกรายการประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับกับ ซี บี เอส News นะครับ สามประเด็นหลักที่เขาจะคุยกันนะครับหนึ่ง เรื่องของสภาวะความกังวลในเรื่องของ เอ่อค่าเงินเฟ้อ ที่ระแวงว่าอาจจะไม่กลับลงไปสู่เป้าหมายเดิมที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ในสหรัฐอเมริกา ที่เริ่มรู้สึกจะถดถอยตั้งแต่ช่วงปีช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับและความผันผวนของตลาดหุ้น อ่าอันนี้เรื่องที่สองและหัวข้อหลักข้อที่สามก็คือเรื่องของ ช่วงเวลา ที่จะประเมินว่าจะมีการลดดอกเมื่อไหร่ ขอคำตอบแบบชัดเจนได้มุ้ย